ของเสียงดู พลัง WO6 นะครับ โอ้ชอบภายในคันนี้จัดยังสดเลย เนี่ยดูดิ ซุปเปอร์เซียนะซุปเปอร์เซียนี่มันโอ้ไม่รอไป30 กว่าปีแล้วเหรอ เอาดิขึ้นเกียร์สอง
ไปเลยอะ
กำลังเหลือจัดเลยเงี้ย
เนี่ยมันได้มันชาเลยอะ
มาแล้วครับคอนเทนต์ของคลิปนี้ครับวันนี้เราจะพาท่านนะครับมานั่งกับซุปเปอร์เซียคันนี้ Hino FC บอกเลยว่าคันนี้หล่อจัดครับ ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าชอบ รุ่นเนี้ยจริงๆนะ เจอคันนี้นี่โอ้โหมันลงตัวมากทั้งเครื่องทั้งการตกแต่งภายนอก ของเสียงดู พลัง WO6 นะครับ วาง6สูบมาละทีแรกคันนี้เป็นเครื่อง WOCD 120เกาะโบครับผมตอนนี้ก็ วางเครื่องมาใหม่เครื่องเก่าไม่ไหวครับเห็นว่า คอขาด เลยต้องรอ6สูบแทนครับผม แต่งกำลังดีคันนี้ ขอออกข้างครับสองเฟิงนะ กระบะคันนี้เป็นกระบะมีเนียมครับแผงข้างมีเนียม ยาวมันสัก4 เมตรได้อยู่ เนี่ยดูกงแกมดิ แกมเกิมชุบ กันชนยื่นครับ FC โอ้ เนี่ยครับ รุ่นเก่าปีลึกนะแต่ว่าเราเต้นกันดีมันก็สวยนะจริงๆล้อหน้าคันนี้เป็นล้อหน้ามีเนียมนะครับ แม็กมีเนียม ดูเครื่อง เครื่องยังล่น สุดยอดนะครับคันนี้ บอกเลยว่าน่าใช้มาก ทำแบบนี้คือว่ามันดูดีอ่ะมันน่าใช้มากแล้วภายนอกอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราชมภายในบอกเลยว่าภายในเนี่ยพี่แกก็ สดเหมือนกันภายในเข้านะ ภายในดีจริงอ่ะเนี่ยภายในดีจริง นี่ครับโคมัสุ อ่ะ ไปเกี้ยวครับเดี๋ยวไปด้วย โคมัสุ ตัวเดินยังเป็นตัวเดินอย่างนี้อยู่ครับเนี่ย เกทีวะเนี่ย12หรือว่า10ไม่รู้นะ พลังสี่สูบ คุณปูเอาเรื่องเหมือนกัน อันนี้หมอล้มเบรกเขาว่างไว้ตรงนี้เลยครับเป็นหมอล้มของไม่กล้าบ้างนะดูทรงแล้ว เหมือนของฮิโนไม่กล้าเลยครับแล้วก็ทอยเซียก็ออกคางตรงเตี้ยวแง่นขึ้นครับ ทรงยอดฮิตทรงยอดนิยมเลย เนี่ยครับดู ห่างๆครับดูโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมว่าล้อกำลังดีเลยนะ ทรงซึ่งพี่แกเนี่ยโอ้โหดูดีมาก ป่ะ ขึ้นรถดีกว่า ระวังล้อครับ นี่ไปอยู่กับโชเฟอร์พี่ฟุก นี่ บอกเลยว่านอกจาก สิ่งหกล้อก็เป็น
นอน
ฮะ
เป็นคนที่นอนเก่ง
นอนเก่ง แต่เขาว่านอนน้อยอยู่
แต่นอนน้อย อยากจะนอนมาก
เดี๋ยววันนี้ออกงานในต้นเนี่ย
ผมก็รอด
บงรอด
บัวลอยเนี่ย
โหขยันมาก กลางวันขับรถดำกลางคืน เป็นมือกลองนะครับ
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแหละ
ไกลใต้
<laughs> โอ้ยว่าไป ไก่รวยนะฮะ
อยากจะรวยอยากจะนอนอยู่บ้านเฉย
อันนี้พี่ฟุกเป็นมือกลองวงจัสมินแบนด์
ใช่ครับ
ลำวงนะครับจัสมินแบนด์มั่นใจว่าคนที่อยู่เพชรบุรีหลายคนเนี่ยต้องรู้จัก ไปไหนก็เจอ งานนี้จัดวงนี้
งานวัดต้องเจอแหละ
จัสมินแบนด์เนี่ยครับ เสียงกลองก็มาจากพี่แกนี่แหละ เต็มละ โอเค วันนี้วิ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้นับเลยตัวอยู่ที่คนไอ้นี่
เพลิน ปกติกี่เที่ยวไป20
20 22แหละ
อ๋อ
วันนี้ตักทรายด้วยวันนี้ตักเกือบ3 โมงเลยวันนี้
เหรอ
อ๋อแม่โคก็ไปดูงานมา
อ๋อ โอ้โหชอบภายในคันนี้จัดยังสดเลย เนี่ยดูดิ ซูเปอร์เซียนะซูเปอร์เซียนี่มันโอ้ไม่รอไป30 กว่าปีแล้วเหรอ เนี่ยดูคอนโซลดิอุปกรณ์ต่างๆ
ใจเคียงไหม ตัวนี้จำได้ว่ามันกี่ปีอะ
ประมาณนั้น ได้อยู่ ภายในสภาพโคตรสมบูรณ์เลย เนี่ยครับดูดิ กริปอ่ะนานๆที่จะเจอซุปเปอร์ที่ว่าสภาพมันดีค่าเนี่ย ดูเพดานครับผม สภาพสมบูรณ์มาก ยังชอบคันนี้
ยังไม่ได้เก็บเลย
เก็บแหละ
เก็บผ้า
คันนี้วางเครื่องอะไรมาครับเนี่ย
อะไรวะ WO6E
WO6E
165แรงม้า6สูบ
เครื่องเดิมนี่คือ WO
C WO เหมือนกันจะเป็น CE
CD
CE 4สูบ
แล้วทำไมถึงยกเครื่องใหม่อะ
ที่เครื่องน้ำมันดัน
น้ำดัน
น้ำมันดัน
เครื่องแรกนู้นคอขาด
ตัวแรกคอขาดตัวสองน้ำดัน
โอ้โห
ก็เลยที่ตัวเนี้ยตัวสาม
เสวยมาเสวยเครื่องมาสองตัวแหละ แล้ว หลังจากเปลี่ยนมานี่กำลังนี่เป็นไงของพี่ซีโซโซเนี่ย
ดีตรงตำราเป๊ะเลยอะ
เหรอ
หลังถนนก็ได้ในนาก็ได้
เหรอ
เดินได้
โหยขอบคุ้มเลยนะ
มันสู้อะ
ใจมันสู้
มันเหนื่อยไหมเราเหนื่อยไหมมันเมื่อตัวเก่าเหนื่อย
เหรอ ตัวเก่ามันเป็นเครื่องโบจริงแต่ว่าเหมือนว่ามันต้องล้อกำลังมันมาเต็มเงี้ยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเฟืองเป็นเฟืองเดิมเลยอันเก่าอ่ะมันเป็น739หรือ741อะไรจำได้
อ๋อรสชาติเลยเนี่ย
มันเป็นรอบช้าเกียร์มันรอบช้าอยู่แล้วอ่ะ
ตอน เออ
เฮดโอมแปดรอบสองอ่ะอันเนี้ย
อ๋อแปดรอบสอง
ใช่ ตัวนี้มันเป็นแปดรอบสอง
อ๋อ อืม แล้ว พอลงเครื่องตัวนี้ปุ๊บ เฟืองท้ายนี่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่
ให้มันเร็วขึ้นหรือว่าช้าลงพี่
เร็ว
เร็วขึ้น
ใช่10 4 1อยู่
เฟือง10ไปแล้ว
ใช่เนี่ยที่ไทยอยู่10 4 1
เรือไหม
เหลือ
หรอ
เนี่ยมันไปได้อีกเนี่ยบูมยังไม่ขึ้นเลย
อืม อันนี้เกียร์อะไรนะ
หก
สุดแล้ว
อยากได้อีกจากสองเกียร์
ต้องอีตันหน่อยละ
สองโดน
<laughs> แต่ว่าราคาเห็นว่าราคาเดินตอนนี้
ตอนนี้ราคาทำท่าขึ้นอีกอะ
อืม ติดตลาดนะความต้องการสูง
เมื่อก่อนยังเท่าไหร่ไหม
ใช่เมื่อก่อนถูกแล้วสอง
ตอนนี้ว่า ตอนนั้นใครวะ ตอนที่พี่อ้วนเล่นใหม่ๆล่ะ
อ๋ออีตันใหญ่พี่วันหนองลานะ
อ้วนของพี่อ้วนอีตันใหญ่ล่ะ
ใช่ใช่
โอ้
แต่เมื่อก่อนราคาถูกนะเมื่อก่อนนะ2-3 หมื่นเอง
เออใช่ใครว่าอยู่ประมาณนั้นเลย
อืม นี่ว่าเพราะคนเล่นเยอะของเครื่องก็
เจอจริง40,000ฟ้าเนี่ย
ใช่
50,000นี่แหละ50,000แล้วมั้งเนี่ย
HO ดีประมาณ30,000กว่าได้มั้งใช่ไหม
อันนี้ได้มา20,000
อ๋อ20,000แต่มันถูกอยู่ ยังรอ คันนี้จะขอเข้ามาเองไหมนะ
ลูกน้องครับ
อ๋อ
เจ้าของเขาไปทำงานประจำ
เอาเหรอ ชอบเกวัดจัด วัดทั้งความร้อนแล้วก็วัดไฟชาร์จ ไฟชาร์จประมาณ29ได้มั้งเนี่ยใช่ไหมสูงสุด29
ใช่มัน 28 29แหละประมาณ
อืม แล้วก็ความร้อนนี่เป็นเกวัดดิจิตอลอย่างนี้เลย เหมาะดีอย่างนี้เป็นตัวเลข
ทีแรกมันอยู่นี่
อ๋อ
พอกลางคืนขับมันบังมันแยงตา
แยงตา อืมเอามารีแสงได้ใช่ไหม
มันได้มัน จะตายตัวเลย
โอ้โหอ่ะคืนนี่แสงจ้าเลยเนี่ย
โอ้โห แทงตาอยู่เลยแล้วไป
ถ้าไม่ยายก็ต้องพาปิดนี่
ใช่
ยังว่าแล้ว
เมื่อก่อนพอขับว่าเอาผ้ามาปิดแล้วขับ
อ่า นี่พบผ้าปิดดีกว่าเห็นไหมนะ
จะหล่อนจะชาร์จแค่ไหนก็ช่างมัน
อืม
ผ้าปิดไว้ก่อน
อันนี้ไอ
อันนี้เกลม
อ๋อวัดลม
อันนี้วัดลม
อ๋อ วัดบูธอยู่งี้
วัดพุทธอยู่นี่
ไฟเร็วซิ่งไฟเร็วซิ่ง เราน้ำมันนี่มากินกว่าเดิมเยอะไหมเนี่ย
กินวันนิดเดียวนิดเดียวเลย
นิดเดียวเลย
เดียวเลยไม่มาก
อืม
กินกว่าไม่เกิน ถ้าเปรียบตะวันมันทึ่งกันเยอะมันห่างกันนิดเดียวเลย
ทุกวันนี้นี่น้ำมันวันเท่าไหร่เนี่ยวิ่งงานประมาณเนี่ย
เนี่ยวันละพันเติมวันละพันวันละพัน
วันละพัน ประหยัดนะ
วันละพันแค่นั้นแหละ
อืมรู้ประหยัดเลย
มีค่าทางอยู่ด้วย
อ่า
เนี่ยเกียร์สองถ้าจากเกียร์หนึ่งแล้วปล่อยไปเลย
อ๋อนี่คือเกียร์สอง
เนี่ยลงเดี๋ยวลงเกียร์หนึ่งเนี่ย
โอ้
เนี่ยเกียร์หนึ่งไปเลยเนี่ย้
โอ ย
ไปเลยอะ
กำลังเหลือจัดเลยเงี้ย
เนี่ยมันได้มันชาเลยอะ มันไปสองอย่างเดียวอะ
เขาต้องว่าท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนยังเนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
เดิมๆไหมหรอ
เดิมทุกอย่าง
โอ้โห
ข้างล่างเดิมทั้งหมด
ยอด
เปลี่ยนแค่เฟือง
แต่ชอบคนที่จัดสวยจริง อยู่
ทำกันเอง เขาทำกันเองลูกพี่เขาทำกันเอง
สุดยอดเลย ช่างเชิงได้กินอะไรเงี้ย
เนี่ยได้ดมคนที่ว่าขับแมคโครนั่นเขาเป็นเครื่อง
เหรอ
นี้เขาทำหมดเลย
มันต้องอย่างนี้แหละอ๋อเดี๋ยวนะเครื่องก็วางเองเครื่องอ่ะ
วางเอง
โอ้โหสุดยอด
วางเองตั้งระดับเองอะไรเองทั้งหมด
สุดยอดเลยอะ
หาระดับ มันวางจากแข่งเก่าอ่ะ
ประหยัดค่าช่างไปได้โคตรเลยเนี่ย
ได้เยอะเลยแหละ
วางที่บ้านไง
ที่บ้านทำที่บ้าน
วางนานไหมเนี่ยกี่วัน
มันเขารถเขาขับแมคโครด้วยไง
อ๋อ
พอเย็นเขากลับมาทำมันเลยนาน
อ๋อทำเวลาว่าง
ใช่พอเย็นพอยัง5 โมงเนี่ย
อืม
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยกลับมานั่งทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น
อืม อืม อืม
แล้วก็มาว่าใหม่
ชิวๆเลยไง
ทำแบบชิวๆเรื่อยๆเพราะว่าเขายังไม่ได้รับงานรถหกล้อมาไง
อ๋อ
เขาวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ ตอนนั้นพอรถหกล้อจอดพี่ก็เลยไปขับรถไถ
อ่า
ไปไถนามั่งอะไรมั่ง
รถไถค่ะ
รถไถเข้าเหมือนกัน
โอ้ เขาอยู่ไหนก็อยู่
อยู่เลยส้มนี่
ขออะไรส่ง มาชมพลังชมซุ้มเสียงกันสักหน่อย นะว่า เสียงว่างขนาดไหน โอ้โห ช่วงล่างเดิมๆเลยนะ โอ้โหแต่ท่อ แอป เตรียมกันนะท่อ เครื่อง สเปคนี่ก็น่าใช้ดีงั้นเนี่ย นะ แหม โอเค ไปนิ่มจัดเลยนะ
ไปปันเฉย
น่าใช่จัดสเปคนี่ สุดยอดเนี่ยครับเป็นรถ
ได้ครบสูตรเราขับไม่เหนื่อย
แต่มองพี่ฟุกขับนิ่มนะ มองไปเรื่อยตามกำลังเครื่องได้เข็นขึ้นนั่นเลย
ปล่อยมันไปมันของมันเอง ได้เราได้ตะบันมัน
โอ้สุดยอด น่าใช่มาประมาณนี้ครับใครมีรุ่นนี้อยู่ก็ ถ้าสนใจงั้นก็ผมว่ากำลังดีเครื่องตัวนี้กินน้ำมันมากมาด้วยนะ
ไม่กินหรอก
น้ำมันราคาเครื่องก็น่าแรงเนาะเครื่องอ่ะ
อยู่หลักห้า
50,000ไม่แรงด้วยเครื่อง ราคาแรง กำลังก็กำลังดีน้ำมันก็ประหยัด แทบจะ ตีไปซะว่าแทบจะพอกับซีซูไปประมาณนั้น
ใช่ แต่ว่ากำลังได้เยอะกว่า มันขึ้นมันโดดไปเลย
ปรับสายด้วย
ได้เทอร์โบด้วยอะไรด้วย
เนี่ยครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าใครอยากติดตาม หรือว่าใครอยาก ฝีมือป๋าฟลุ๊คตีกลอง ไปที่เพจ Jasmine Band เลยครับนั่นแหละ
ไปชมที่เฟซได้เลยครับลงอยู่ตลอด ในเฟซลงอยู่ตลอด
โอเค รู้เรื่องเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ